รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้คุณผู้ชมครับเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยแหมพูดภาษาลิงให้มนุษย์ฟังเนี่ยไม่เอาดีกว่าพูดภาษาแอนดี้ให้คุณผู้ชมฟังดีกว่าครับสวัสดีครับมาแล้วครับผมแอนดี้เข็มฮุกเจ้าเก่าเวลาเดิมกับ Home Buyers Guide ทำเลได้เด่นโครงการอะไรดีแอนดี้จัดให้อู้อะอะอะ นะครับแน่นอนครับนี่คือเทปแรกนะครับประเดิมของปีนี้เลยนะครับและเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่ทุกๆคนนั้นจะมั่งคั่งนะฮะทั้งความสุขเงินทองไหลมาเทมานะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับและเรามาหาที่อยู่อาศัยกันดีกว่าเพราะปีนี้ผมบอกเลยว่าจะบูมมากๆเลยทีเดียวคุณพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ววันนี้จะพาคุณไปดูที่เด็ดๆที่ผมจัดสรรมาให้คุณได้ดูโดยเฉพาะเลยครับ
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย นิตยสาร Home Buyer Guide Smart Buyer by Guru
สุดยอดทำเลของบ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมในรอบปี 2558 ที่ผ่านมา แล้วก็ดูท่าทางคงจะฮอตต่อเนื่องข้ามมาจนถึงปี 2559 อีกด้วยนะครับ อันดับหนึ่งเลยแน่นอนครับ บางใหญ่บางบัวทอง เป็นโซนที่รถไฟฟ้าสายสีม่วง บางใหญ่บางซื่อเขาจะทดลองเปิดให้บริการในกลางปีนี้นั่นเองครับซึ่งก็ทำให้พื้นที่โดยรอบเนี่ยมีการพัฒนาต่างๆเต็มไปหมดเลยครับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ก็มาแล้วบ้านจัดสรรคอนโดก็มากันเต็มไปหมดเลยชอบใกล้ถนนใหญ่ใกล้ห้างใกล้สถานีก็ต้องเป็นคอนโดมิเนียมครับราคามีตั้งแต่ 900,000 กว่าบาทไปถึงสัก 2-3 ล้านบาทครับแต่ถ้าคุณชอบอยู่ติดดินเหมือนผมแล้วก็ต้องขยับห่างออกมาอีกหน่อยครับทาวน์โฮม2ชั้นราคาเริ่มสักล้านปลายๆขึ้นไปครับส่วนบ้านเดี่ยวนะครับราคาเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3-5 ล้านบาทกำลังดีเลยนะครับและลำดับต่อมาครับฮอตฮิตฮอตฮิตติดชาร์ตติดชาร์ตติดชาร์ตจะข้ามไปฝั่งทางโซนรามอินทราวงแหวนครับแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงมีนบุรีนู่นเลยครับในอนาคตนี้ต้องบอกเลยแถวนี้เนี่ยจะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูผ่านเข้ามาอย่างแน่นอนรวมทั้งถนนหนทางสายต่างๆในย่านนี้ก็สร้างและปรับปรุงกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากเลยครับและบ้านจัดสรรเองก็มีให้เลือกเยอะทั้งรูปแบบและราคาทาวน์โฮม2ชั้นขายกันอยู่ 1-2 ล้านบาทเท่านั้นเองครับแบบ3ชั้นก็มีเยอะครับราคาแค่ 4-5 ล้านบาทเท่านั้นเองครับส่วนบ้านเดี่ยวก็เริ่มจาก 5-6 ล้านบาทขึ้นไปเลือกได้ตามใจชอบเลย วยังครับ มาดูทำเลคอนโดมิเนียมกันบ้างดีกว่า ระดับ High Luxury High End ครับ ก็ต้องเป็นพื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจทั้งหลายเลยครับศาลาแดงสาทรเพลินจิตอโศกสุขุมวิทจะซื้อคอนโดแถวนี้ก็ต้องพกสตางค์มาสักหน่อยครับ 1-2 แสนบาทต่อตารางเมตรทั้งนั้นเลยครับ และที่ตามมาเป็นสูสีกันเลยก็ต้องเป็นย่านที่ชาวต่างชาตินิยมซื้อหรือเช่าอย่างพร้อมพงษ์ทองหล่อเอกมัย และก็พื้นที่ New CBD อย่างรัชดาภิเษกนั่นเอง และสุดท้ายนะครับทำเลส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าสายต่างๆเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่คอนโดมิเนียมใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมากมายครับราคาห้องชุดในแต่ละทำเลเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปครับขึ้นอยู่กับความคืบหน้าของรถไฟฟ้า ยิ่งสร้างใกล้เสร็จ ราคาก็ยิ่งเพิ่มมากเท่านั้นครับและยิ่งใกล้ศูนย์กลางเมืองมากเท่าไหร่ ราคานี้ก็ยิ่งสูงขึ้นมากเท่านั้นด้วยเหมือนกัน ถ้าจะให้มั่นใจเตรียมสตางค์ไว้เลยครับ 1-3 ล้านบาท ถ้าไม่มีมาเดี๋ยวนี้ปล่อยกู้ เท่าที่ดูนี่นะครับคุณผู้ชมอ้าว ปะโถคุณผู้ชมครับหนีผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับทำเลนี่คุณผู้ชมที่ผมบอกไปนะฮะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากต้องสะดวกสบายในการเดินทางนะฮะอันนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนนะฮะทางด่วนอย่างนี้ทางลัดเข้าซอยยิบยงยิบย่อยนี่เรานับหมด หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับรถไฟครับรถไฟฟ้าที่กำลังจะมา หรือกำลังจะมาอีกในอนาคต ผมบอกเลยว่านี่เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยทีเดียวที่ทำให้ทำเลของคุณเนี่ย วูบขึ้นมาเลย และลิงก็จะบอกว่าว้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 าแปลว่าเขาดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่คุณกำลังจะรวยรวยรวยครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตลอดปี 2558 ที่เราไปดูกันมาเนี่ยหลายสิบโครงการเนี่ยครับมีอันไหนที่ผมสนใจและอยากจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งช่วงหน้าเจอกันครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย นิตยสารเดอะคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยคนรุ่นใหม่
และตอนนี้คุณผู้ชมครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการประกาศผล Home Choice Award 2558 ครับ ที่ผมต้องบอกเลยว่า ผลนี้มาจากที่แฟนๆ ของรายการ Home Buyers Guide นี่เป็นคนโหวตเข้ามาครับ และแน่นอนครับ โปรเจกต์แรกที่เราอยากพาทุกคนไปรู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง เป็น big project มากๆ เขามีพื้นที่นะฮะ ของโครงการทั้งหมด 500 ไร่ด้วยกันนะครับ และบ้านนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มมาก และสำคัญคือการเดินทางครับ อยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่กำลังเปิดบริการเร็วๆนี้อีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่า ตอนนี้ถ้าใครยังไม่รู้จักไม่ทราบว่าคุณไปอยู่ที่ไหนมาครับ แต่ถ้าคุณยังไม่รู้คุณจะได้รู้เดี๋ยวนี้ เพราะเขาคือคุณาลัยเวสเกตขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่คุณาลัยเวสเกตนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ใหญ่มาก เป็นเหมือนกับเป็นเมืองเลยแหละนะฮะแล้วก็มีพื้นที่ที่เยอะ มากๆ แต่แน่นอนครับในเรื่องของ detail นะข้อมูลเนี่ยผมมีอยู่หนึ่งท่านครับที่มากับผมแล้วเขาขี้อายมากเขาบอกเขากลัวกล้องมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องทลายกำแพงเหล่านั้นครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณพอลล่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแอนดี้
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการคุณาลัยเวสเกตนะคะ
คราวนี้มาพูดถึงนะฮะคุณาลัยเวสเกตหน่อยดีกว่าว่าเป็นเมืองยังไง
ค่ะ
เป็นคอนเซปต์ยังไงครับ
เป็น คุณาลัยเวสเกตเนี่ยมีทั้งหมด500ไร่ค่ะคุณแอนดี้
ครับ
ก็จะแบ่งเป็น4ปีนี้นะคะเราก็จะสร้างก่อน3โครงการ
อืม
โครงการคุณาลัยพราวซึ่งเราเปิดขายไปแล้วนี่ก็คือเราที่เราอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็โครงการคุณาลัยคอร์ทยาร์ดกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะแล้วก็เริ่มเปิดขายส่วนอีกโครงการหนึ่งนะคะจะเริ่มเปิดปลายปีนี้ค่ะก็จะเป็นคุณาลัยซิมโฟนีค่ะ
ครับ อืม ครับ อ๋อโอเค ส่วนกลางเป็นไงฮะ
พื้นที่ส่วนกลางของเวสเกตนะคะก็จะมีทั้งหมด 20 ไร่ค่ะคุณแอนดี้ก็สำหรับให้ลูกค้าได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ในวันหยุดและที่สำคัญค่ะเรามีพื้นที่พิเศษเรียกว่า
อืม
Amphitheater ก็คือสำหรับพื้นที่จัดคอนเสิร์ตค่ะ
เอาแหละนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านหน่อยไหม
ได้ค่ะคุณแอนดี้
แล้วเดี๋ยวไปคุยเขาเรียกว่าข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้
ใช่ตรงนี้ร้อนมากเลยค่ะดำหมด
โอ้ตากล้องผมไม่ร้อนเลยฮะดูสิฮะไม่มีเหงื่อสักเม็ดเลยนะฮะ ไปครับ
ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่อัญมณีอีกหลังหนึ่งของเรานะคะนั่นก็คือแบบบ้านซิทีนค่ะมี4 ห้องนอนค่ะ3ห้องน้ำเป็นแบบบ้านที่ใหญ่ที่สุดในโครงการคุณาลัยพราว
ครับ ครับ ห้องน้ำ เดี๋ยวก่อนนะข้างล่างนี่คือมีกี่ห้องนอนนะฮะ
ข้างล่างเราจะมีให้อีก1ห้องนอนนะคะใช่ค่ะอาจจะมีสมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้สูงอายุ
อีกหนึ่งห้องนอนด้วย
นะคะก็ไม่ต้องขึ้นลงบันได
ก็ข้างนอกก็มีสวนที่โหกว้างพอสมควรเลยนะ
ค่ะ
นี่ประมาณยังไงฮะไซส์
ประมาณ 3เมตรค่ะด้านข้าง
3 เมตรเลยนะฮะ
ใช่คุณแอนดี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะก็จะเป็นส่วนของการเตรียมอาหารอันนี้ก็คือจะเป็นครัวฝรั่ง
ครับ ครับ
ค่ะส่วนด้านนอกก็จะเป็นครัวไทย
อื
สำหรับให้ลูกค้าจะต่อเติมลงไป
ม
อันนี้ก็จะเป็นชั้น2ของเรานะคะ
โอ้โห
ชั้น2เนี่ยจะมีทั้งหมด3ห้องนอนค่ะคุณแอนดี้
ครับผม
ค่ะพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะก็ทำให้เป็นเหมือนโซนรับแขกนั่งรอหรือว่า โซนนั่งเล่นตรงนี้
แล้วนี่อะไรอะครับ
อ๋อตรงนี้นะคะก็เป็นจุดขายของเราค่ะคุณแอนดี้ก็เป็นที่สำหรับไว้หิ้งพระนะคะหรือว่าโต๊ะหมู่บูชาต่างๆหรือว่าปรับเปลี่ยนได้ตามเหมาะสมค่ะ
อืม อ๋อเหรอฮะจะได้ไม่ไปกินพื้นที่ในห้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาค่ะคุณแอนดี้ ห้องนี้นะคะก็เป็น
โอ้
Master Bedroom ค่ะ
ครับผม
ใหญ่มากๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นในโซนของแต่งตัวค่ะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ อ๋อเป็นwalk-in closet
ใช่ค่ะ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับคุณาลัยเวสเกตครับโอ้โหถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากๆครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และมาถึงโครงการที่ 2 นะครับ ที่มีคนโหวตเข้ามากันเยอะมากกันเลยทีเดียวนะครับ กับ Home Choice Award 2558 ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นที่ที่เราเคยไปกันมาแล้ว สวย น่ารักบริการ service ดีมากเลยทีเดียว และอยู่แค่นี้เองครับ วิภาวดีครับถ้าพร้อมกันแล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับชวนชื่นโมดัสวิภาวดีด้วยครับ ไปเจอเจ๊ฝงกันหน่อยแล้ว มาถึงแล้วคุณผู้ชมครับ พร้อมกันหรือยังครับกับทาวน์โฮมชวนชื่นโมดัสวิภาวดีโหอะไรจะมาง่ายขนาดนี้ไป let's go และตอนนี้ผมก็อยู่เจ๊ฝงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลยที่ได้เจอครับผม
ดีดีใจ ค่ะดีใจเช่นกันค่ะ
และวันนี้ครับเจ๊ฝงของเราเนี่ยจะพานะฮะเรามาเดินชมโครงการสวยๆของเราสไตล์โมเดิร์น
ค่ะ
มาถึงนะชั้นแรกของเรา
แน่นอนนะคะแอนดี้คอนเซปต์ของเรานะคะจะเป็นที่จอดรถเต็มอิ่มสำหรับลูกค้าก็คือจอดได้2คันอย่างสบายๆเลยค่ะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ
ครับ
ห้องรับแขกส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องทานข้าว
อ
ค่ะก็นั่งได้เต็มที่6คนหรือ7คนได้เลยกว้างขวางนะคะ
ืม นี่
ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะแอนดี้โอเคกว้างขวาง
นี่ เดี๋ยวก่อนนะห้องรับแขกในข้างล่างก็มี
ข้างล่างก็มีข้างบนก็มี
ข้างบนนี่คือสำหรับครอบครัว private หน่อย
สำหรับ Family ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนตรงนี้ก็น่าจะเป็น master bedroom
มา ค่ะ Master Bedroom นะคะน้องแอนดี้ห้องนี้
โอเคครับ
Master Bedroom นะคะ
โอ้โห
ห้องกว้างขวางนอนสบายค่ะ
ว้าว นะฮะก็มีส่วนของนะฮะโอ้โห bed king size เลย
King size เลยค่ะใหญ่นะคะ
นะฮะ มีโซฟาไว้ตรงนี้ก็นึกภาพออกนะนั่งอ่านหนังสือตรงนี้
ใช่พักผ่อน
ก่อนเข้านอนก็ปึ๊บเข้าไป
สบายๆ ค่ะ
ถูกไหมฮะตรงนี้เป็นส่วนของ
ใช่ค่ะ
walk-in closet
ค่ะจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ
ตู้เสื้อผ้าก็ตรงนี้ก็คือทำเป็นตัวอย่างให้ดู
โอเค
ไหนดูห้องน้ำหน่อยสิ
ค่ะห้องน้ำสวยนะคะ
โอ้โห
แยกส่วนเปียกแห้งมีบานสไลด์
ครับ
มีบานประตูปิดเปิด
โอ้มีที่นั่งให้ด้วยนะ
ค่ะ มีที่นั่งด้วยค่ะ
โอเค
อันนี้ห้องนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ
โอ้ยนี่คือสิ่งที่ผมชอบนะ
ค่ะ
ไปทุกห้องของพี่
มอง
หน้าต่างบานใหญ่ทุกห้อง
กระจก ใช่ ตอนนี้เป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะแอนดี้
ครับผม นี่ห้องนอนใหญ่ทุกห้องอ่ะคุณผู้ชมครับนะฮะก็ถือว่าเป็นห้องที่มีความครบ
ครบสมบูรณ์มีพร้อมทุกอย่างเลยขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย นิตยสารบ้านพร้อมอยู่คัดสรรคุ้มค่ามืออาชีพ
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมครับกับการประกาศผลนะฮะทั้งบ้านและทาวน์โฮมที่สวยงามของเรานะฮะในปี 2558 กับ Home Choice Award นะครับ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่า โอ้คอนโดมิเนียมไหม อ้าว เจ็บอ่ะคุณผู้ชมเอาช่วง เจ็บอ่ะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วกับคอนโดมิเนียมครับที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS อยู่แถวย่านของสุขุมวิทถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเองเลยเจ็บ และตอนนี้ผมก็อยู่พี่ป้อมแล้วนะครับสวัสดีพี่ป้อมครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้แอบขึ้นไปดูที่สวนมามีสระน้ำด้วย
เป็นไงบ้างคะ สวยไหม
เงียบสงบสวยมากวันนี้ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมแล้วเข้าสู่ B Republic
ตัวโครงการเนี้ยค่ะ แรงบันดาลใจแล้วก็พวก concept design เนี่ยจะเป็นสไตล์ modern สแกนดิเนเวียนนะคะค่ะ
แล้วเอาความหมายจริงๆแล้วมันคืออะไรพี่
Be Republic เนี่ยความหมายมีหลายอย่าง Be อาจจะแทนด้วยคำว่า beginning ก็ได้ จุดเริ่มต้นของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการมีบ้านมีที่พักอาศัยเป็นของตัวเองRepublic ก็จะเป็นอาณาจักรของที่พักอาศัยสไตล์โมเดิร์น
ถูกต้อง ครับคราวนี้เรามาเจาะกันดีกว่านะครับว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ยูนิต
โอ้จำนวนไม่เยอะเลยค่ะ 2 อาคาร
ครับ
ตึกละ 150 กว่ายูนิต 318 ยูนิต
อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่กี่ตารางเมตรครับ
เริ่มต้น 24 ตารางเมตร
จนถึง
จนถึง 51 ค่ะ ทางโครงการเนี่ยได้จัดเตรียมพื้นที่ส่วนกลางให้ลูกบ้าน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสนะคะ ห้อง steam room ห้อง game room sky โยคะ chilling terrace ก็คือ terrace เอาไว้นั่งพักผ่อนชมวิว
ไปดูห้องกันไหม
ได้เลยค่ะ เรามี 2 แบบให้ดูวันนี้เชิญค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ คุณแอนดี้ เป็นไงคะ
ว้าว
ค่ะ ตัวนี้ก็คือ 51 ตารางเมตร
ครับ
two bedroom
อ่าฮะ
แล้วก็ two bathroom จะเห็นว่าความโปร่งโล่งเข้ามาเรารู้สึกแบบไม่อึดอัดนะคะ
ครับผม
บวกกับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสไตล์แบบธรรมชาติ แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ดีไซน์เรียบๆ มีความคลาสสิกในตัวค่ะ ตัวนี้จะเป็น master bedroom ค่ะคุณแอนดี้น่ารักไหมคะ
ครับผม
ได้แบบนี้เลย
โอ้โห โอ้โห feel
ห้องนอนก็จะโปร่งโล่งสบายนะคะ
ให้อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ให้อย่างนี้เลยค่ะ
แล้วก็หน้าต่างแบบนี้
หน้าต่างมีม่าน
ม่าน
ม่านโปร่งม่านทึบจับจีบให้ ตัวนี้จะเป็น small bedroom ห้องนอนเล็ก มีเตียงให้ 3.5 ฟุตนะคะ built in ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่เหมือนเดิม ฟังก์ชันคุ้มค่ามากนะคะ
โอ้โหดูสิ
หน้าต่างมีช่องรับแสง
โอ้โห
ชอบความโปร่งโล่งนะคะ มีช่องรับแสงให้
สวยงามมากคุณผู้ชมครับไม่รู้จะบอกว่าไงแล้วว่า จะซื้อไว้อยู่เองอย่างที่พี่บอกจะซื้อไว้ปล่อยเช่า
ว้าวจริงๆ ใช่ค่ะ
ทำราคาดึงราคาได้หมดเลยเนาะวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากๆครับ
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับกับ Low Rise สวยไหมครับสวยผมบอกแล้วว่าต้องสวยครับเพราะนี่คือการโหวตเข้ามานะครับจากคนดูของ Home Buyers Guide นะครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วกับ High Rise Cheers ครับกับคอนโดสูงถึง52ชั้นครับสวยงามมากฟิตเนสโอ้โหส่วนกลางนี่เลิศมากเลยทีเดียวครับถ้าคุณไม่เชื่อลองไปดูกันอีกครั้งกับ Circle 2 อโศกเพชรบุรีครับ จ๊ะเอ๋อ๋อ มาถึงก่อนผมอีกนะคุณผู้ชมนะ รู้ว่าเป็น Luxury Condominium ใช่ไหมแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณมาอยู่ที่ Circle 2 ครับ เขาบอกว่าเป็น Living Prototype นี่สูงถึง 52 ชั้นนะคุณผู้ชม เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมพาไปพบกับบุคคลสำคัญของที่นี่ครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีคุณเจมส์ดูอันครับ
ดีครับ
ผมแอนดี้ครับ
ครับ
โอ้โห นี่ครับ นี่คือท่าน CEO ครับของ Circle 2 Living Prototype
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ เดี๋ยวพาคุณแอนดี้ลองชมดูนะครับ
ครับ
คือโครงการของเราเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างเป็น life ที่มีคุณภาพ อีกอันหนึ่งก็คือเราเอง Fragrant Property เนี่ยจะเป็นบริษัทที่เน้นเรื่อง sustainable design จะสังเกตดูว่าอย่างตัวนี้
ครับ
ถ้าทิศตะวันออกเนี่ยแดดมันจะเข้ามา
ถูกต้อง
เราก็พยายามดีไซน์ให้มันเวลาแดดเข้าเนี่ยก็คือปิด พอเย็นๆเนี่ยเราอยากได้แสงเราก็เปิดได้
คราวนี้ที่นี่เนี่ยของเราเนี่ยคือตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ Facility ส่วนกลาง
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นเรามีห้องเด็กนะครับมีห้องฟิตเนสสำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงแล้วรวมไปถึงห้องคล้ายๆเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องอ่านหนังสือห้องสบายๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้องมีกี่แบบ
เราจะมีหนึ่งห้องนอนนะครับสองห้องนอน
โอเค
สามห้องนอนแล้วก็เพนท์เฮาส์
นอกเหนือจากตรงนี้แล้วเรามีสระว่ายน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ครับสระว่ายน้ำเราจะอยู่ข้างนอกฮะ
ด้านนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็สร้างไอ้ jogging track รอบโครงการนี้
รอบๆนี้เลยฮะ
400 กว่าเมตร
คืออ๋อรอบตึกเลย
ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับครับ
โอเคได้ไป โอ้โห นี่คือสระว่ายน้ำหมดเลยอะครับ
ครับ
โอ้ my god
แล้วก็ส่วนของสระว่ายน้ำของเราเนี่ยโครงการของเราที่สร้างขึ้นมาทุกโครงการจะไม่มีคลอรีน จะใช้เป็นตัวออกซิเจนน้ำเกลือหมดเลย
น้ำเกลือ ส่วนกลางของเราครบขนาดนี้แล้ว ผมว่าเราขึ้นไปดูบนห้องหน่อยไหมฮะ
ได้ได้ใช่เลยครับ
ขอบคุณครับคุณเจมส์ครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นท้ายที่เป็นสองห้องนอนนะฮะ
ครับ
พอเข้ามาก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็ living นะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กๆ น่ารักน่ารักเด็กๆ
โอ้
นะครับ
baby
ทีนี้ห้องนี้เนี่ยปกติเราจะเปิดทิ้งไว้
ครับ
แต่ถ้าเราจะ private หน่อย ตัวนี้สามารถที่จะปิดได้เปิดได้
นี่คิดเผื่อทุกอย่างเลยเนาะ
ครับ ครับเชิญเลยครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน
ขอบคุณครับ
master bedroom นะฮะ
โอ้โห มีระเบียงด้วย
แล้วก็จะมีห้องน้ำ
ครับ
นะครับ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นระเบียง
คุณผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของผม
ครับ
และก็ชาว Home Buyers Guide ครับที่ได้ขึ้นมาอยู่ในบริเวณที่ต้องบอกว่าใจกลางเมืองจริง
ครับ
ๆ
ครับถ้ามีโอกาสก็เข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่นี่เรามีให้ดูทุกวัน
ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ ผมเนี่ยขอยืนยันเลยนะครับว่าทุกโครงการที่ไปมาสวยอย่างนี้ต้องขอชมนะครับ Developer ของเราทุกๆ คนด้วย ยังไงสู้ต่อไปนะครับ ปีนี้ผมอยากรอดูว่าผลงานคุณนั้นจะออกมาเป็นยังไง เอาใจช่วยด้วยนะครับ และรวมไปถึงคนที่อยากจะซื้อบ้าน คุณครับ ขยันหน่อยปีนี้ ลิงเข้าสิง ขอให้ทุกคนขยันขันแข็งเหมือนลิงแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า อย่าลืมนะครับ ต้องดู Home Buyers Guide ทำอะไรในเด่น โครงการไหนดี แอนดี้เคบุ๊กจัดให้ครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สถานที่ที่สวยงามเหลือเกินครับอาเดนพระราม 3 ลองมาดูกันได้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ